สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวรถไถดัดแปลงสายสร้างสายลุยค่ะพี่น้อง กะมื้อนี้กะวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ มาอัปเดตจักหน่อยก่อนพี่น้องค่ะ ตอนนี้ช่างกะ ทำงานอยู่ค่ะ เจาะ แท่นสว่างอิหยังของเพิ่นบุค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะคันนี้กะอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะพี่น้องคันนี้ก็ได้ คันนี้เพิ่นก็ได้นำเครื่องนำโครงมาให้คือกันค่ะพี่น้อง คันนี้เพิ่นก็เอา ใบดันแล้วก็ ฝานสามค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็มีหลังคาพร้อมค่ะ คันนี้ก็ลูกค้าแถวใกล้ๆเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง จังหวัดบึงกาฬ ค่ะ อันนี้ก็อาหารว่างสร้าง กล้วยสุก <laughs> ค่ะ อันนี้ก็จอดรอตามคิวเนาะค่ะ ค่ะ ลัดบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิ ว่า ตามคิวจอง ค่ะพี่น้อง คันย้ายโรงงาน ใหม่ไปก็สิขนไปให้หมดล่ะค่ะพี่น้อง จอดซักลากอยู่นี่ สิขนไปให้หมดเลย ค่ะ คันนี้เพิ่นสิเฮ็ดรถลากว่าซั้น หางสยามเพิ่นเอามาเฮ็ดรถลากพี่น้อง อ่ะ คุยกันบ่ค่อย ได้ยินปานใดดอกค่ะพี่น้อง ช่างเลาเฮ็ดงานอยู่ ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ อ่า เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาตลอดเนาะค่ะเนาะ ฝากอ่าช่องเฟซนำแหน่เด้อค่ะ เฟซกะชื่อเดียวกันเลย รถไถนั่งขับงานดัดแปลงค่ะ เทิงเฟซเทิง YouTube กะช่องเดียวกันเลยค่ะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะพี่น้อง ติดตามได้เทิงสองช่องทางค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ